นุ้ยเชิญยิ้มเคลียร์ชัด สภาพการเงินโหน่งพี่ชายโอเคไหม หลังโพสต์หวั่นโดนยึดรถ นุ้ยเชิญยิ้มเคลียร์ชัด สภาพการเงินโหน่งชะชะช่าโอเคไหม หลังโพสต์หวั่นไฟแนนซ์ยึดรถ เผยพี่ชายเป็นคนไม่พูด แต่มองตาก็รู้ใจ หลังจากที่ตลกหนุ่มโหน่งชะชะช่าโพสต์ภาพตัวเอง พร้อมทั้งเขียนข้อความเศร้าๆว่า ถ้าปีนี้โควิดไม่หมด ไฟแนนซ์มายึดรถกูแน่ สงสัยปีหน้าต้องเดินไปอัดรายการซะมั้ง สู้ๆนะทุกคน ทำเอาเพื่อนๆในวงการและแฟนๆต่างเป็นห่วง รวมไปถึง2ตลกรุ่นพี่คนสนิท หม่ำจ๊กมกและเท่งเถิดเทิง ที่วิดีโอคอลมาหาด้วยความเป็นห่วง ตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุด นุ้ยเชิญยิ้มซึ่งเพิ่งเดินทางไปหาโหน่งชะชะช่าพี่ชายที่จังหวัดนครนายก ได้เปิดใจกับทางข่าวสดบันเทิงออนไลน์ ถึงเรื่องที่หลายคนเป็นห่วงพี่ชายว่ามีความเครียดหรือปัญหาเรื่องการเงินหรือเปล่า หลังโดนโควิดระลอก3เล่นงาน ถามว่าล่าสุดเห็นไปหาพี่โหน่งพี่ชายของตัวเองมา โดยนุ้ยได้เผยว่าคิดถึงกันนะเนอะ ไม่ค่อยได้เจอกัน จริงๆเวลาทำงานก็ไม่ค่อยได้เจอพี่โหน่งอยู่แล้ว นานๆจะเจอกันสักทีหนึ่ง บังเอิญหรือไม่ก็ทางรายการฟิกมาแล้ว แต่นานมากเจอกันล่าสุดน่าจะเป็นรายการขบวนการโจ๊กเกอร์ เทปที่พี่โหน่งมา ซึ่งนานหลายเดือนมากแล้ว แต่ถ้าวันไหนมีไปอัดรายการที่เวิร์กพอยต์ก็จะแวะไปทักบ้าง ถ้าพี่โหน่งพี่เท่งพี่หม่ำอัดอยู่ถามว่าได้เจอพี่ชายในรอบหลายเดือนเป็นยังไงบ้าง ยังสดใสร่าเริงเหมือนเดิมหรือเปล่า โดยนุ้ยได้เผยว่าโหน่งบางทีเขาเป็นคนเก็บอาการ น่าจะอยู่ในใจเขา มีอะไรก็ไม่ค่อยพูดอะไรสักเท่าไหร่ ก็ต้องถามถึงจะบอก เมื่อถามว่าแล้ววันนั้นได้ถามไหมว่าเป็นอะไรหรือเปล่า ช่วงนี้เห็นโพสต์แคปชั่นแล้วหลายคนเป็นห่วง โดยนุ้ยได้บอกว่าพี่ก็ดูอยู่เหมือนกันที่บอกว่าตายไปทุกอย่างก็ไม่ใช่ของเรา บางทีโหน่งเขาก็อยากจะลงแคปชั่นอะไรบ้าง แต่ด้วยยุคนี้เป็นยุคโซเชียลที่คนไม่ได้อ่านแคปชั่นอย่างเดียว แต่ดูภาพแล้วคนคิดตามไปด้วย แต่โหน่งก็เคยบอกว่าไม่มีอะไร แค่ลงแคปชั่นธรรมดา ซึ่งมันก็จริงอย่างที่เขาพูดว่าคนเราจะหากันไปทำไมเยอะแยะ ตายไปก็เอาเงินไปไม่ได้สักบาทเดียว มาแต่ตัวก็ต้องไปแต่ตัว ประมาณนั้นแหละ อาจจะมีมุมที่เศร้าๆบ้าง เขาก็เลยลงแบบนั้นไป เมื่อถามว่าแล้วที่พี่โหน่งโพสต์ว่าถ้าปีนี้โควิดไม่หมด ไฟแนนซ์มายึดรถกูแน่ สงสัยปีหน้าต้องเดินไปอัดรายการซะมั้ง สู้ๆนะทุกคนล่ะ โดยนุ้ยได้บอกว่าอันนี้ก็เห็นเหมือนกัน แต่ว่าพี่ไม่รู้ อาจจะลงขำๆหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ โหน่งทำงานมาก็ต้องมีรายได้อยู่แล้ว อยู่กับบริษัทใหญ่โต อยู่กับวงการตลกมานานหลายปี เขาก็ต้องมีเงินเก็บอยู่แล้วล่ะ ถ้าจะไม่มีเป็นไปไม่ได้หรอก บางทีเขาก็ลงเตือนสติหรือว่าอะไรยังไงหลายๆอย่าง ไม่รู้อยู่ที่คนคิดคนพิมพ์ คนลงภาพ เขาจะคิดแบบไหน เราไม่สามารถอ่านใจเขาได้หมด เมื่อถามว่าในฐานะที่เป็นน้องชายรู้สึกไหมว่าช่วงนี้พี่โหน่งเครียดอะไรจริงๆจังๆหรือเปล่า โดยนุ้ยได้เผยว่ามันก็น่าเครียดนะ ไม่ใช่ว่าแต่โหน่ง การทำธุรกิจการค้าขายอะไรพวกนี้ก็น่าจะเครียดกันหลายคน จากที่เคยมีลูกค้าเยอะแยะมากมาย แล้วยอดมันตกลงไปเยอะ ลูกน้องก็ต้องเลี้ยงดูเยอะแยะมากมาย ก็ต้องมีความเครียดเป็นธรรมดาอยู่แล้ว หรืออาจจะเครียดเรื่องในยุคที่โรคร้ายมันรุมเร้าไปไหนก็ลำบากอย่างพี่อยู่บ้านมาจะ2เดือนไม่ได้ไปไหนเลย เพิ่งจะไปหาพี่โหน่งเมื่อวันเสาร์ที่แล้วก็แค่นั้นเอง คือมันก็เครียดนะ แต่เราก็ทำให้มันไม่เครียดซะ นั่งไลฟ์ร้องเพลงของเราไปกับคนดู 17 คนเท่านั้นก็แฮปปี้แล้ว เยอะกว่านั้นก็จะปิดไลฟ์แล้วล่ะ เมื่อถามว่าแต่วันนั้นที่เจอกับพี่โหน่งก็ไม่ได้มีท่าทีเครียดอะไร ให้เรารู้สึกน่าเป็นห่วงใช่ไหม โดยนุ้ยได้บอกว่าแต่รู้ดูตาก็รู้แล้วล่ะ อาจจะมีกังวลบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าเราก็ไม่ได้ถาม แค่ถ่ายรูปกับพี่ชายแล้วเอามาลงแคปชั่นว่าสู้ๆนะพี่ เขาก็เห็นแคปชั่นก็รู้แล้วล่ะ ไม่ต้องสื่ออะไรกันเยอะ ไม่ต้องไปปลอบประโลมอะไรกันมากมาย บางทีการสื่อสารทางกายมันก็ดี แต่เราก็ไม่รู้ว่าบางมุมเขาอยากจะรับตรงนั้นหรือเปล่า พี่น้องกันอยู่กันมาตั้งแต่เด็กๆ มันน่าจะรู้ใจกับคำพูดเล็กๆอันนี้ที่เข้าถึงแล้วล่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด